สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่อง
เกษตรไทยภูครับ
เอาแนมกล่องตัว <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาน้องนโมมาทำการ นะครับ เปลี่ยนอาหารด้วงนะครับ เดี๋ยวทำกันยังไง เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ในการจะทำอาหารให้ด้วงนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับ สิ่งแรกคือหัวอาหารหมู แล้วก็ทีเด็ดนะครับกล้วย นะครับทีเด็ดกล้วย วิธีการทำคือใส่หัวอาหารหมูก่อนครับ หัวอาหารหมูนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับหนึ่งแก้ว นั่นนะครับ เทลงไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำครับใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปนะครับ แค่พอท่วมครับ แค่พอท่วม เพื่อให้หัวอาหารหมูละลายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ใส่ไปก่อนครับปึ๊บ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็เป็น ระหว่างรอหัวอาหารหมูละลาย แล้วก็ แกะกล้วยใส่เลยครับ ครับ แกะกล้วยใส่นะครับ ปอกเป็นไม้กล้วยนะครับ โอ้โห ดึงเลยครับดึงเลยครับ นั่นแหละครับ น้องนโมจะสั่นๆนิดนึงนะครับ แกะใส่หมดเลยครับ น้องนโมครับหนึ่งหวีครับ ใส่กล้วยหนึ่งหวีนะครับ ในการเปลี่ยนอาหารด้วงนะครับ เพราะกล้วยจะทำให้ด้วงของเราอวบๆอ้วนๆนะครับ เราต้องใส่เยอะครับ มีเยอะใส่เยอะนะครับ มีน้อยใส่น้อยนโมคุณเอาเปลือกใส่ทำไมครับ <laughs> ให้ใส่กล้วยนะครับ ใส่เปลือกได้ไงครับ โอ้ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้หัวอาหารหมูมันละลายสักทิ้งไว้สัก4-5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ขยำขยำใหม่นะครับ ระหว่างนี้เราก็ไปคัดด้วงรอนะครับ อุ้ยมีขี้เกียจเลยครับ
เป๊ะเป๊ะโอ้โห เต็มเลย เอาจับไม่ได้ เว้ยอันนี้อ้วนแท้วะ นี่นี่ตัวนึงโอ้โหเต็มเลยทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ลูก เอ้า วิวนี่สองตัว อีกตัวหนึ่งกำลังกระดึบหนี
อ้าวจับเลยครับรออะไรครับ
บีบเลยป่ะ
บีบให้ละเอียดนะครับ
โอ้ เอาเฮ็ดลูก ศึกษาไว้ ศึกษาไว้ ศึกษาไว้ศึกษาไว้
เพื่อจะได้เปิดฟาร์มด้วงของตัวเองนะครับ
จะทำฟาร์มด้วงของตัวเองแล้วไปเปิดอยู่บุรีรัมย์ซิตี้นะลูก
ต้องเรียนรู้ไว้นะครับ
เอาไปส่งที่
ครับต้องละลายบีบบีบบี้บี้เลยครับ กล้วยมันจะบีบยากนิดนึงครับยังไม่สุกดีไม่งอมนะครับ ละลายหัวอาหารหมูให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วก็นำ เปลือกมะพร้าวที่แช่น้ำไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับเอาน้ำ ให้หมาดๆหน่อยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เอาน้ำออกดีๆนะครับ
โอ้
เมื่อใส่แล้วก็ผสมให้เข้ากันครับ ใช้มือช้อนด้านล่างหัวอาหารขึ้นมานะครับ ผสมนี้นะครับตักด้านล่างขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่มันเข้ากันนะครับ แล้วกดให้แน่นครับกดให้แน่น กดรอบๆกดรอบๆรอบๆให้แน่น เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เทด้วงลงนะครับ เทลงให้หมดนะครับ เช็คดูให้แน่ใจว่าหมดหรือยังนะครับ แค่นี้ก็ ฝาปิดฝาเรียบร้อยครับ แล้วนำขึ้นจัดเก็บ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพาน้องนโมมาทำการเปลี่ยนอาหารด้วงนะครับ น้องนโมรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนวันก่อนครับ
รู้สึกยังไงครับรู้สึกเหมือนเดิม
ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
อ๋อน้องจะตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ
เพราะ
เป็นยังไงได้ความรู้อะไรบ้างในการเลี้ยงด้วง
ก็หลายอย่างครับ
หลายอย่างเลยนะครับพอจะ นำไปทำเป็นอาชีพเองได้ไหมในภายภาคหน้า พอจะเลี้ยงเป็นไหมเลี้ยงด้วง
ก็ไม่แน่
ไม่แน่ใจนะครับเพราะต้องมาบ่อยๆนะครับต้องมาบ่อยๆใช่ไหม
ครับ
ก็เรียนรู้กันไปคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่2แล้วนะครับของน้องนโมนะครับ เอาฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อยน้องนโม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง เกษตรไทยภูด้วยนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับกับน้องนโมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ